Unorthodox.
สวัสดีครับวันนี้ รายการพาไปซื้อ by อ้วนรถซิ่งนะครับวันนี้ดูอะไรพี่อ้วน
อาร์ สามสาม Skyline อาร์ สามสามจี
อืม
ที อาร์
จี ที อาร์
แท้ๆเลย
แท้ๆเลย
บี เอ็น อาร์ เลย
เป็น บี เอ็น อาร์ ด้วย
ใช่
หายากนะช่วงนี้บี
โห rare คันนี้ rare จริงคันนี้ rare จริง
เอ็นอาร์ บอกเลย
เดิมแบบว่าเจ้าของเนี่ยเขาอ่า คันนี้เราไปดูมันตั้งนานแล้วนะ
อ่า
นานแล้วแบบจำได้ว่าคันนี้เจ้าของเขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วเพิ่งกลับ
ครับ
จอดแบบนานมากแต่ว่ารถแบบ
อ่า รถสวยอยู่
สีเดิมโรงงานอ่ะ
อ่าสีเดิมโรงงานหายากสุดๆปลุกหน่อย
อืมหายากแต่ว่าต้องปลุกหน่อย พอดูแล้วแม่งน่าจะตามไม่ติด
อ่า
แบตหมดยางแบนแน่นอน
อ่าฮะ
เราต้องไปเสี่ยงดวงเอาแต่ว่าน่าจะน่าจะได้อยู่
น่าจะได้รถกลับเนาะ
ก็ทรงก็เนี่ย ทรงก็ดีนะ
อ่าฮะ
เดิมๆเลยเขาว่าสีโรงงานทุกชิ้นเลย
ครับ
ก็เป็นรถคันหนึ่งที่ผมว่าแรนะเดิมๆเลย
อืมก็เรามีสามสี่ บี เอ็น อาร์
เหมือนเสาเบนาใช่
สามสอง บีเอ็น อาร์ เรายังไม่เคยเจอสามสาม บี เอ็น อาร์
ไม่เคยซื้อเลยนะเบียนาเนี่ย
ไม่เคยเจอด้วย
เดี๋ยวลองดูว่า
อ่าวันนี้
เขาว่ามันใช้ได้ดีกว่าเดี๋ยวลองดูว่าแม่งดีกว่าจริงไหม โอเคเจอกันครับ ถึงยังเนี่ย
ถึงแล้วพี่เออก็ ตอนนี้เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ
อืมบ้านมันสวยที่ผายเลยว่ะแบบแกนนะ
จนจะถึงแล้ว The Brand The Brand พระรามสอง
สวย
ไม่กี่อึดใจ เราก็จะถึงนะฮะวันนี้เราก็มี มือดีจากพระนครมาด้วยอ่าตากล้องตากล้องแพนหน่อยตากล้องแพนหน่อย อ่า
ฮอนนะ
ความสะอาดเรียบร้อยในเต็นท์นี่ให้น้องฮอนดูแลนะฮะ
ไอคนที่ import เข้าเลย
import เข้ามาบอกเลย
ไม่กูจีบพี่จีบนานแล้ว Spoon เนี่ยไม่ยอมขายเลย เอฟ ดี ทู Spoon
เดี๋ยวเซ็นเซอร์ป้ายด้วยฮะเดี๋ยวคลิปนี้ลงแล้วเดี๋ยวคนอื่นมาเอาไป
อืมยังรอ อืม นะสวยหายเดิมๆ
อืม ป้ายสวยด้วย
ป้ายเขาไม่ให้ไงเขาว่าไปแล้วซื้อคูเป้ไป
อืม
นี่เฟิร์สยางแบนแต๊ดเลยนี่ยางแบนนะ ต่อจนยางแบนอ่ะ คอนดูบอดี้ ยาปะยาเก่ายาใหม่ยาเก่า
ไม่แน่ใจครับ
ยาเดิมใช่ไหม อืมดีเขายังไม่เจาะตัวถังเนี่ย ล่าสุดที่ขับนี่คือขับได้ปกติเลยใช่ไหมพี่
ปกติครับแค่มีที่ผมบอกอาการแบบสะดุดที่เอเนี่ยพวกแอร์โฟครับ
อืม
ไปเปลี่ยนมา
แต่คือตอนแรกที่ที่ก่อนที่จะจอดสามปีนะคือขับได้ปกติ
สองสองรอบ ปกติครับ เราไปขัดเคลือบสีใส่เบาะแล้วก็เดฟฟี่ ใส่เสร็จขับได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็จอดเลยครับ ตอนตอนอยู่กับเขาครับมัน ไอ้ขอบยางมันยังไงอะเหมือนมันเสื่อมครับ
อ่าฮะ
แล้วพอล้างรถอย่างเงี้ยมัน
น้ำมันเข้าไป ไม่รู้อ่ะรถจอดเขาจอดนานอ่ะ อีกทีอีกที ลองตาดูเลย ต้องเอาให้ติดจะได้รู้ว่ามันเออยังไงเลยยังไง แต่ติดไม่ติดเราก็ซื้ออยู่แล้วล่ะ ซื้อแน่นอน ไม่ติดไม่ติดก็ซื้อติดก็ซื้อ เอาไปซื้อน้ำมันก่อนลองที วิธีซื้อ บี เอ็น อาร์ แม่งก็มีวิธีเดียวคือไม่ต้อง ซื้อรถที่มันตัวถัง บี เอ็น อาร์ ตอนซื้อมาเท่าไหร่พี่ตอนนั้น
ตอนนั้น
อืม
ล้านล้านสองห้า
ล้านสองห้า กี่ปีนะหกปีได้ไหม
ห้าปีที่แล้วอะ อยู่กับผมมาห้าห้าปีครึ่งอะพี่เน็ต
อ๋อห้าปีครึ่ง กำไรดีอย่างเงี้ยเพราะ สามล้านอ่ะก็
เหมือนเราก็
กำไรเท่าไหร่อ่ะ
เหมือนลงทุนไปด้วยอะ
ล้าน ล้านกว่ามันต้องทุนนะพี่นะ ระวังมือด้วย ได้ปะหกแล้วเนี่ยอืมตบน้ำมันด้วย อีกรอบอีกรอบอีกรอบเติมมันแล้ว ไม่รอด ดูต้องไล่ระบบแล้ว เปิดตัวเนี้ย
อันนี้เผื่อน้องๆไม่รู้เราถอด ท่ออินเตอร์หน้าลิ้นทำไมครับ
<laughs> เอาน้ำมันฉีดเข้าไปไงเผื่อว่า ปั๊มติ๊กเสียอะไรอย่างเงี้ยเราจะดูว่าเครื่องยนต์มันยังใช้ได้อยู่ไหมด้วยการที่เราเอาน้ำมันอัดเข้าไปที่ลิ้นโดยตรงเนี่ยมันจะจุดระเบิดทันทีเลย มันติดได้แค่ชั่วขณะเท่านั้นคือขอให้มันชึ่งขึ้นมาติดก็โอเคละ happy ละ เสร็จแล้ว <laughs> ฮอนฉีดไว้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 ฉีดไว้ ฉีดฉีดฉีด อ่าพอพอพอ
พอพอ
โอเครู้ว่าติดแล้ว ก็ happy แล้ว ฮอนขออีกที ยอดเสร็จแล้ว โอเคจบเสร็จแล้ว แง่เอาจนติดจนได้ ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าระบบน้ำมันมันไม่มา แต่เครื่องยังใช้ได้อยู่ โอเคฮอนประกอบเลย ก็เปิดเขียนสัญญาซื้อขาย โอเคก็เรียบร้อยแล้วเราซื้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่เต็นท์ ซื้อรถ สามล้านห้าตามไม่ติด อ๋อเราก็ได้มอเตอร์ไซค์กลับบ้านด้วย <laughs> เอาจนได้ต่อเขาจนได้ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่เต็นท์ครับ เดี๋ยวเจอกันที่เต็นท์ต่อ